วัสดีฮะ 안녕하세요 พูดไทยได้ไหมเนี่ย ง่วงอะ ง่วงแล้วอะ 2 ทุ่มเองอะ ทุกคนรีบนอนนะคะ นอนดึกสุขภาพไม่ดีนะ อุ้ยพี่ส้ม พี่ส้มสวัสดีฮะ <laughs> พี่ส้ม พี่ส้มถึงอเมริกายังอะพี่ส้มถึงนิวยอร์กยัง พี่ส้มเก่งมากอะ พี่ส้มบินไปนิวยอร์กคนเดียวอะ แบบคนเดียวอะ เก่งอะ ใครนอนข้างๆ หมอนไง จะใครล่ะคะ กล้องสดมาก เพิ่งถึงยังอยู่สนามบินอยู่เลย เลิศมากพี่ส้ม เก่งมาก รอกลับมานะคะ มาทำคอนเทนต์กันต่อ ชีวิตติด
คอนเทนต์สุดๆ อย่ามาเล่นมุกผีหลอกกับลูกฉันนะ ถูกต้อง คือนี่อยู่บ้านไง หลายคนก็เลยไม่กลัว คือถ้าอยู่คนเดียวนี่ฉันแบบ บล็อกแล้วนะคะ ทำไมทุกคนถึงมองพันว่าเป็นลูกอะ
ฉันคลอดออกมาเหรอ เอ้ย เธอคลอดฉันออกมาเหรอ เธอตั้งท้องฉันเหรอ เธอถึงบอกว่าฉันเป็นลูกเธอน่ะ พ่อที่นั่งอยู่ตรงนี้กำหมัดแล้วนะ คือแบบพันชอบ ทีมครีเอทีฟพี่ส้มมาก คือคอนเทนต์เยอะมากสะใจพันมากอะทุกคนเตรียมรอแบบดูคอนเทนต์รัวๆได้เลย เพราะว่าวันนั้นถ่ายคอนเทนต์พอๆกับถ่าย MV อะ <laughs> ชอบมาก
วิมีคนคอมเมนต์ว่าอยากเลี้ยงพันอ่ะวิมาตายละ คุณแม่ มามีคนอยากเลี้ยงหนู ปวดหัวนะ บอกไว้ก่อน ช่วงแบบ2-3วันที่ผ่านมาคือ พันแบบ เขาเรียกอะไรอะตลอนร้านอาหารคาเฟ่เวอร์แบบ I love การไปนั่งคาเฟ่กินอาหาร อร่อยอร่อยที่สุดในโลก
ใบนี้คือแบบ มันคือความสุขของพันสุดๆ พันตูดื้อไหม ดื้อ ดื้อค่ะ ถามแม่ได้เลย
ช่วงนี้ฟ้าไม่ดี
อยากกินชาบูอะ ไปแล้ว ไปแล้วดีกว่า บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะทุกคน รีบนอนนะคะ เพราะว่าพันง่วงนอนแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย